ฮัลโหล ใครวะ โทรผิด กูเห็นแหลงอยู่แค่ครึ่งชั่วโมงเลย เพิ่งรู้ว่าโทรผิด <laughs> ชาติไม่เข้าไหนทีเดียวพ่อกู นี่คนมาบอกกูว่ามึงนั้นไปกินเหล้าแล้วพ่อ ไม่ พ่อไม่กินนานแล้วนี่ มั่งนี่พ่อจิบจิบ กูเตือนแล้วนะว่าอย่ากินเข้าไปแรงเหล้าอัน เพราะว่าอายุหลายปีแล้ว แก่ 70 แล้ว ถ้าแหลงไม่ฟังกูอีสักเพียบแล้ว อีสักเพียบแล้วนั่น นี่พ่อนี่ลูก พ่อบังเกิดเกล้านี่ พ่อก็พ่อแล้วก็แหลงไม่รู้ฟังกัน ที่หัวพ่อถึงไม่ใช่แต่บาปอย่างเดียวหรอก พ่อเยี่ยวใส่ผ้ากันแล้ว ก็ฟังแล้ว กินแต่เหล้ามากๆ กูถามว่าเวลาไม่บาย อยู่ใคร อยู่หมอ อยู่หมอแล้วใครดูแลล่ะ พ่อเข้าใจแล้ว เข้าใจก็เพลาๆ ลงมั่ง พอไข้ก็ถึงชวนนางยาบาลสวยๆ ดีๆ นิสัยดีๆ ไม่พรือแหละ ชวนไอ้ที่อยู่ผีๆ นิสัยเปรตๆ ตั้งแต่รบกับโลกมา รบกับผัวมาแต่เริ่นแล้วมาหลงเอากับเรา กูไม่ชอบ พ่อเข้าใจแล้วลูก เข้าใจก็ฟังๆ อันเบี้ย 5,000 ที่ป้ายุทธให้วันก่อนให้โควิด ให้ 5,000 ตั้ง 3 ปี เหลือเท่าใดแล้วในบัญชี หมดตั้งนานแล้ว ให้ลูกให้หลานไม่ใช่พรือ นี่หมดกับใครอ่ะ แม่หม้ายแน่ แต่ว่าแม่หม้ายจะนั่งคาราโอเกะนะ รุ่นนี้แหละไม่ใช่แล้ว เราเข้าไปนั่งคาราโอเกะ ซื้อขวดใหญ่ไป ซื้อเหล้าขวดใหญ่ขวดกลมไปนั่งกิน รินได้แก้วเดียวก็มึกเหม็ดแหละ โม่เด็กคาราโอเกะ โม่อีสาน โม่กินต่อกับต่อใจ กินแรงหวาเรา มึงกินเหล้าขาววันเที่ยงนู่น ตอนเจอไปสักกลมสองกลมก็ไม่พอ มันนะลูก เพื่อกูแหลงไรผิดอะ ถึงรุ่นนี้แล้ว ตอนนั้นไม่ใช่เด็กแล้วพ่อ ฟังกูจะแหลงจะมั่ง กูก็รู้แล้วว่ากูบาปที่กูแหลงกับมึงกัน แหลงกับพ่อดีๆ ก็ได้ อย่าแหลงมึง เออ ก็ตอนต้องฟัง รุ่นนี้ต้องรู้เรื่องแล้ว คนเราก็ไม่ได้เคารพกันที่ความแก่ เขาเคารพกันที่การรู้สา การแหลงเข้าใจ ถึงวัดวาไปเสียมั่ง พาฉันไป เอาแกงไปให้พระเขา พอไปแล้วแต่ว่า เอาแกงไรไปแล้ว พาฉันเปล่าไป พาไปทำพรือ ไปเอาแกงเพื่อน แลตะ เอาเขาลักไปแล้วก็พ่อ เขาให้แกงมัสมั่นมั่ง เขาให้ขาหมูมั่งก็พ่อ ให้พ่อรับฉันใส่รับเริน ก็มีแต่ดับจันไปวัดนี่ไปเอาแกงเปื้อนรับเริน มันโตกันแต่ไหนเล่น ชาวบ้านมาแหลงว่าไปทำกะเหลี่ยมไหน แกเณรปากแหกปากฉีกกัน เณรนั้นมันเกเร เกเรพรือ มาขอสูบยาพ่อ พ่อไม่ให้มันขอเปอ ถึงพ่อยัดใส่ลูกทัด เสียงจุดเดินปุ้ยปุ้ย เข้าไปสูบในกุฏิเสียงตู้ดังโป้ง พรือ ปากปลิ้นเหมือนท้ายทับแล้ว แน่ คนแก่ๆ แล้วก็ทำพันนั้น ไม่ใช่ คนก็นับถือก็ไม่ได้นับถือที่แก่ ก็นับถือที่ประสบการณ์ ก็นับถือที่ความรู้ แก่แล้วยังขาดทุน แก่แล้วยังเบลอก็เบลออยู่นั่นแหละ ไม่รู้ฟังไหม แหลงถึงให้รู้ฟัง ไม่เลยปันจักเปียบแล้วแหละ อย่าทำนะลูก